สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาทำกิจกรรมในบ้านเล็กๆน้อยๆเนาะ ใช้อะไรให้มันคุ้มค่าและถูกที่ถูกเวลาให้มันเป็นประโยชน์ ให้มันเป็นประโยชน์รองเท้าขาดครับรองเท้าขาด รองเท้าคู่นี้ก็จะ ซ่อมแล้วก็เอาไว้ใส่เดินลุยในสวนผัก ไปหาอุปกรณ์ก่อนครับหาอุปกรณ์ก่อน หาอุปกรณ์ก่อนรองเท้าคู่ดีๆก็ไว้เดินที่ที่มันแห้งนะอันนี้ก็เดินในที่ที่มันเปียกได้ก็มีคีมมีลวดนะเอาไป มาดูกัน มาดูกันครับเพื่อนๆว่าผมจะเอาไปซ่อมใช้งานได้จริงไหม <laughs> มาครับมาชมกันนี่ได้ลวดแล้วแล้วก็ได้คีมแล้วครับ คีมแล้วอันนี้มาตัดลวดกัน นี่รองเท้าขาดอ้าอย่างนี้เลย ถ้ามันใช้ได้อยู่ก็ไม่จำเป็นต้องทิ้งนะไม่จำเป็นต้องทิ้งราคาก็ไม่แพงหรอก ซื้อตามตลาดนัด39 บาทแต่ว่ามันของมันมีประโยชน์อยู่ก็ใช้ไปใช้ไปให้มันมีประโยชน์ ก็เราก็เสียลวดแค่3เส้น <laughs> เสียลวดแค่3เส้นแล้วก็เอารองเท้าคู่ดีแล้วไปใส่ ในอะไรที่มันแห้งๆแห้งๆอันนี้ในที่เปียกน้ำเราไปรดน้ำผักน้ำอะไรเนี่ย ปลูกต้นไม้ก็ใส่ลุยได้ ให้มันไม่ไหวจริงๆแล้วค่อยทิ้งเนี่ยเจาะรูเข้าไป เจาะรูเข้าไปแล้วก็แย่ลวดเข้าไป ก็ทำไม่ยากครับ <laughs> ใครๆมีไอเดียก็ทำได้ง่ายๆนะแต่อย่าให้ไอตัวปลายลวดมันแทงเท้าเราก็แล้วกันเก็บปลายลวดดีๆเก็บปลายลวดดีๆ นี่ เอาไว้ใช้ครับไว้ใช้ลุยสวนลุยสวนผักนะลุยสวนผัก พอไม่ต้องทิ้งก็ซ่อมใส่ไป เป็นอะไรที่บางคนบอกว่าไร้สาระนะไร้สาระซื้อใหม่แค่30กว่าบาทแต่ว่ามันมีอยู่แล้วนะมีอยู่แล้วเราก็ไม่ได้ใส่ไปโชว์อวดใครใส่ในลุยในสวนผักเราซ่อมได้เราก็ซ่อมไป <laughs> ไอ้รอเก้าบอกว่าเศรษฐกิจพอ เศรษฐกิจพอเพียงครับ นี่เก็บปลายลวดเก็บไปลวดเข้าไปอย่าให้มันแทงเท้าเราแค่นั้นก็ใช้ได้ อย่าให้มันแทงเท้าเราแค่นั้นก็ใช้ได้แล้ว ใกล้เสร็จแล้วครับใกล้เสร็จแล้วนี่จุดสุดท้ายจุดนี้ใหญ่หน่อย จุดนี้จะใหญ่หน่อยนะครับคือมันหนาไงมันหนาก็จะใช้แรงแทงเข้าไปลึกหน่อย นี่ก็เรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยครับนี่เรียบร้อยแล้วสวยงามเราจะมาลองกันว่าใส่ลุยสวนแล้วเป็นยังไง นี่ไงเสร็จแล้ว <laughs> เสร็จแล้วรองเท้ารีไซเคิล <laughs> เรียกว่าอะไร modify ให้ใส่คืนได้เนาะ ให้ใส่คืนได้ แหม เนี่ย ใส่รองเท้าพอดีเหมาะเท้าเลย ใส่เหมาะเท้าเลย <laughs> ไป เราไปลุยทำงานกัน ไปรดน้ำต้นไม้ ไปรดน้ำต้นไม้ในสวน รองเท้าคู่นี้เราก็ใส่ในที่แห้ง เราไม่ต้องเอาไปใส่ในที่เปียก เดี๋ยวมันก็จะขาด <laughs> เดี๋ยวมันก็จะขาด ไป ทดลองงานกัน ทดลองงานกันหน่อย เอาสายยางอยู่บนแทงนะ สายยางอยู่บนแทงก็จะเอามารดน้ำผัก ผักก็เป็นผักที่เรากินนะ เรากินอะไรเราก็ปลูกอันนั้นนะ ปลูกอันนั้น อันนี้เป็นผักชีมีน้อยอะ เดี๋ยวจะเอาไอ้ต้นอันอื่นนะ ต้นข่าต้นอะไรมาใส่ลงดีกว่า เพราะข่าอยู่หลังบ้านมันมีกอเดียว โตไม่ทัน ไม่ทันคนกิน เราก็มาปลูกทิ้งไว้ให้มันโตแล้วก็ได้กินเนี่ย อันนี้เป็นโหระพานะครับ เป็นโหระพา ข้างบนโหระพาก็จะเป็นบวบเหลี่ยม เป็นบวบเหลี่ยม ได้กินลูกแล้ว บวบเหลี่ยมอะ ได้กินลูกแล้ว ก็ได้กินผลผลิต หลายๆ อย่างนะ แต่เราปลูกไม่เยอะนะ ได้กินพอแจมๆ ไป แจมๆ ไป ถั่วฝักยาวมั่ง หัวไชเท้ามั่ง โหระพา บวบเนี่ย มะเขือนี่ได้กินประจำนะ มะเขือ อันนี้ใบผงชูรสหรือไม่ คะน้าเม็กซิโกก็เอาไปเด็ดไปให้หอยกิน ก็เด็ดใส่ให้หอยกิน ปลูกไว้สี่ต้น อันนี้เป็นหัวไชเท้า เมื่อวานนี้แม่บ้านก็เอาไปต้มเนาะ ต้มหมูบะช่อ เอาหัวไชเท้าเรานี่เนี่ย ที่ปลูกนี่เนี่ย สองหัว ได้พอดีเลย ถ้าซื้อเขาก็ 20 บาทแหละ แต่ 20 บาทเรามีตังค์ซื้อไม่มี แต่ว่าอย่างนี้มันภูมิใจกว่าครับ ทำอย่างนี้มันภูมิใจ ภูมิใจจริงๆ